สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้องครับวันนี้วันที่หนึ่งมกราคมแล้วนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับหมอชาติก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้พี่น้องมีความสุขกันทุกคนเลยนะครับแล้วก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับจงดลบันดาลให้พี่น้องประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนากันทุกคนทุกท่านทุกทิวาราตรีการเทินนะครับหมอชาติก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีกำลังกายกำลังใจนะครับพร้อมที่จะต่อสู้ไป ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆไม่สามารถที่จะมา ทำอันตรายหรือมากล้ำกลายพี่น้องอสสอสมได้นะครับพี่น้องครับ และก็มีกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมนะครับที่จะทำประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนในละแวกที่เรารับผิดชอบนะครับวันนี้ หมอชาติก็ไปปฏิบัติภารกิจมานะครับ อยู่ที่จุดบริการประชาชนในส่วนกลางของอำเภอนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ว่าจะกลับมาให้ทัน และก็ทำคลิปนะครับว่าจะออกกล้องเพื่อให้พี่น้องอสสอสมได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับแต่ก็ทำไม่ทันนะครับก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวหมอก็หมอชาติจะออกกล้องในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับพี่น้องครับ อยากให้หมอชาติออกกล้องไหมล่ะครับอยากเจอหมอชาติไหมครับถ้าอยากเจอก็เป็นกำลังใจกดหนึ่งนะครับใส่เลขหนึ่งใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าไม่อยากเจอหมอชาติเลยนะครับฟังเสียงแค่นี้ก็พอแล้วก็ใส่ศูนย์มาก็ได้นะครับพี่น้องครับ ก็ อยากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสสอสมนะครับในช่วงปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา กันทุกคนทุกท่าน ทุกทิวาราตรีการ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องอสสอสมครับสวัสดีครับ